โอเคนะครับถ่าย 408 เสร็จแล้วนะครับจะแบ่งเป็น2คลิปนะครับไม่ได้ถ่ายในคลิปเดียวนะฮะโอเคก็กลับเข้าสู่ถกประเด็นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ถกประเด็นผมขอเท้าความเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับคือ ที่ ลุงที่อยู่บางมูนาคเนี่ย นะครับที่เขาสาดน้ำใส่ผมเนี่ยผมก็เข้าใจแล้วว่าเขาทำไปเพราะอะไร นะครับสาเหตุที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะเล่นกับเรานะครับเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นะครับแต่ผมไปวัดชัยมงคลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ผมถ่ายรถไฟมาให้ท่านผู้ชมดู5ขบวนในคลิปเดียวนั่นแหละผมเจอลุงเขาผมก็ ลุงเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะครับแต่มันมีงานบวชนะครับทีนี้เนี่ยนะครับผมก็มาอยู่ตรงหน้านะครับผมก็เจอเขานะครับลุงเขาเนี่ยก็มาเก็บเงินเหมือนกันนะครับมาเก็บทานอ่ะเก็บเหรียญที่โปรยจากหน้านะครับผมก็เลยให้เขามาเก็บนะครับแล้วก็เอาเงินที่นาคเนี่ยโยนมาเนี่ยนะครับลงมาเนี่ยให้เขานะครับครึ่งนึงนะครับไม่ได้ให้หมดนะครับผมก็ยกมือไหว้เขาเขายกมือไหว้ผม เห็นไหมความคิดผมเปลี่ยนเลยนะครับจากที่ว่าเฮ้ยลุงเขาจะร้ายหรือเปล่าตอนแรกผมคิดนะที่เจอกันแรกๆเนี่ยเขาด่าผมนะครับพอตอนนั้นเนี่ยหลังๆมานะครับเขาเริ่มสาดน้ำใส่ผมนะครับผมโดนไป 4-5 รอบแล้ว นะครับ คือตอนนั้นถามว่าโกรธไหมโกรธแต่ตอนนี้เนี่ยพอมาดูชีวิตเขาจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอารมณ์ผมเปลี่ยนเลยนะครับก็คือเปลี่ยนความคิดเลยนะครับจากที่คิดว่าเฮ้ยลุงแม่งร้ายว่ะพอไปเจอตัวจริงของเขามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยชีวิตเขาน่าสงสารกว่าชีวิตผมซะอีกบ้านผมก็จนบ้านลุงเขาก็จน บ้านเขาก็จนเหมือนผมเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเก็บขวดเหมือนบ้านผมเลยเก็บขวดเอามาขายของเก่าอ่ะได้ทีนึงก็ประมาณไม่ถึงหลักร้อยหลักสิบนะครับอาจจะถึงร้อยถ้าแบบเป็นถุงอ่ะ2ถุงอะไรเงี้ยก็ได้ร้อยแล้วแต่นะครับแต่ละขวดเนี่ยว่าจะเป็นขวดเป๊ปซี่โค้กเนี่ยนะครับที่มันเป็นพลาสติกเนี่ย นะครับก็ จะมีราคาที่เวลาเราเอามาขายของเก่าเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับและเขาเก็บกล่องมาขายด้วยท่านผู้ชมนะครับ คือจะบอกว่าตอนเนี้ยลุงไอคนที่สาดน้ำกับผมเนี่ยเป็นมิตรกันแล้วนะครับคืออยู่บางมุนาเนี่ยเขาอาจจะเป็นมิตรกับเราแต่สิ่งที่ผมกังวลอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเขามานี่ล่ะและเขาทำในสิ่งนั้นอีก มันจะเป็นยังไงอ่ะโอเคแหละอยู่บางมุนาเขาอาจเป็นมิตรกับเราแต่ถ้ามาอยู่ชุมแสงเขาเป็นศัตรูกับเราล่ะเห็นไหม มันต่างกันตรงนี้ นะครับผมก็ลังเลนะครับคือผมอ่ะถ้าผมจะมาถ่ายจริงๆอ่ะผมมาถ่ายได้แต่ผมลังเลคือว่าลุงเขาจะจำได้ไหมว่าไอคนเนี้ยมันเคยให้เงินที่นาคเนี่ยโปรยมาแล้วเอามาให้เขาจะจำผมได้ไหม นะครับ เขาคงจำได้นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลุงคนที่สาดน้ำเนี่ยเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับเขาก็แก่แล้วนะครับผมไม่อยากไปถือโกรธเขาหรอกนะครับเรื่องที่มันผ่านมาให้มันผ่านไปอย่าไปสนแล้วกัน นะครับเอาแค่ปัจจุบันก็พอคือปัจจุบันตอนนี้ ย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นมิตรแบบ 100% แค่ 50 เท่านั้นอ้าวพี่ทำไมพูดอย่างนี้อ้าวก็เพราะว่าอยู่บางมุนาคเขาเป็นมิตรกับเราถูกไหมครับแต่ถ้ามาอยู่ชุมแสงล่ะสมัยนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมันวางใจใครไม่ได้นะครับนะลุงเขาอยู่นู่นอาจเป็นมิตรกับเราจริงแต่ถ้าเกิดว่าผมมาถ่ายบนสถานีขบวน102อย่างเงี้ยช่วงเย็นถ้าเกิดเขาหันมาและเกิดว่าผมมาถ่าย201บนสถานีและเขาสาดน้ำใส่ผมอ่ะเห็นไหมมันต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองคนที่ภายนอก ดูภายในด้วยว่าเขาเป็นยังไงนะครับ คือผมกับลุงคนนี้เนี่ยก็แค่ไม่สนิทกันหรอกแค่ 50-50 ที่เป็นมิตรไม่ได้ 100% ไม่เอา50ดีกว่าเอาแค่ 30% พอ นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าวันใดที่109มาก่อนเนี่ยนะครับลุงเขาจะไม่มานะครับผมเนี่ยเป็นมิตรแล้วแต่แค่ 30% เท่านั้นไม่ใช่ 100% เต็มนะครับอีก 70% คือผมยังไม่ไว้วางใจลุงเขาเพราะว่าลุงเขาก็เป็นโรคประสาทหลอนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับบางทีเขาอาจจำผมไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเคยช่วยเหลือกูนะมันเคยเอาเงินที่จากการโปรยทานของหน้าเนี่ยที่เขาไปงานบวชเนี่ยให้กูและเขาสวัสดีอะไรเงี้ยเขาอาจจำไม่ได้แต่ไปบางมูนาคเนี่ยเขาจำได้ นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าน้องที่อยู่บางมูนาคเนี่ยเขายังเป็นศัตรูหรือเปล่านะครับเพราะอย่างที่บอกฮะว่าน้องที่อยู่บางมูนาคก็โดนเหมือนผม นะครับโดนเหมือนกัน นะครับคือผมเนี่ยไม่ได้อยากจะโกรธเขาเขาอายุเยอะเราจะเอาอะไรกับเขาแต่สิ่งที่เขาทำไว้กับผมเนี่ยที่สาดน้ำที่ด่าผมเนี่ย นั่นแหละคือกรรมของเขานะครับผมก็เคยด่าครั้งเดียวและบางทีถ้าเขาสาดน้ำมาเนี่ยผมก็ไม่อยากจะด่า นะครับเหมือนคราวก่อนที่ผมถ่าย201เขาก็สาดผมก็ไม่อยากด่าเขา ไอ้เหี้ยพอมาคิดจริงชีวิตลุงแม่งน่าสงสารชิบหายนะครับคือใครที่แบบว่าครอบครัวจนมากเนี่ยจนถึงขั้นที่ว่าต้องเก็บขวดมาขายอ่ะคุณไม่มีทางเข้าใจหรอกโดยเฉพาะคนรวย คนรวยเนี่ยจะไม่มีวันเข้าใจคนจน 100% แต่มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนรวยแต่แค่50ที่เข้าใจคนจนอีก 50% เนี่ยมันไม่เข้าใจคนจนอย่างเรานะครับ จนเพราะอะไรไม่มีกิน เหมือนลุงเขาอะเก็บขวดเอาไปขายบางทีผมก็นึกได้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิตลุงเขาน่าสงสารกว่าผมซะอีกบ้านผมก็เก็บของเก่ามาขายเหมือนกัน นะฮะอย่างน้อยก็ได้เงินมา200-300ก็ดีเอามาซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวกินอย่างเงี้ย นะครับแต่อย่าเพิ่งไปวางใจเขามากนะครับเพราะผมไม่รู้เพราะเราไม่รู้ว่าอยู่ที่นู่นเป็นมิตรจริงแต่ถ้าอยู่ชุมแสงเนี่ยเขาจะเป็นศัตรูกับเราหรือเปล่า นะครับ คือเป็นมิตรอะผมแค่ 30% พออีก 70% อีกโทษ 70% คือผมไม่ไว้วางใจ นะครับ โอเคก็เป็นเรื่องที่จะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับถึงท่านผู้ชมบางคนจะไม่อยากทราบก็ตาม นะครับผมอยากจะบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยคนเราเกิดมาครับต่างกันนะครับบางคนรวยมากบางคนจนมากบางคนก็ก้ำกึ่งจนก้ำกึ่งรวยก็มี นะครับ คือเราอยากทำอะไรเราก็ต้องได้อย่างเช่นอยากจะทำบ้านสร้างบ้านให้พ่อแม่อย่างเงี้ย ลำพังตัวเรายังไม่รอดเลยถูกไหม ผมพูดถูกไหมผมอะทุกวันนี้ก็เก็บเงินนะครับอย่างโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็นอนอยู่บ้านบางทีก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับแต่ไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยน้อยมาก นะครับ วันนี้เนี่ยผมกะว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนถ้าเพื่อนมาดูนะครับผมเนี่ยกะว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ผมไปไม่ได้เมียมันก็มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยบีดมึงอ้างนู่นนี่นั่น คือกูไม่ได้อ้างเพื่อนกูไปไม่ได้จริงๆถ้ากูไปได้กูไปนานแล้วเพื่อนผมมันรู้ไงว่าผมทำช่อง YouTube มันก็จะถ่ายไปว่าให้ผมถ่ายแบบ1วันแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นผมก็อยากทำนะครับเหมือนทำคลิปรีวิวการเดินทางอ่ะสักคลิปนึงอ่ะอย่างรถธรรมดา212ตะพานหินรังสิตอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องมุนนะครับว่าจะแบ่งเป็นกี่ part นะครับหรือว่าคลิปเดียวยาวนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีกล้องเนี่ยนะครับอาจจะถ่ายยาว1ชั่วโมงไปเลยนะครับนะ โอเค ถ้าเพื่อนมาดูก็อยากไปแต่กูไม่มีตังค์นะครับคือผมเนี่ยไปได้ผมอยากไปกรุงเทพไปเที่ยวนู่นนี่ได้เนี่ยได้แต่มันติดอย่างเดียวคือตรงตังค์เอ้าแล้วตังค์มันเกี่ยวอะไรล่ะพี่ คือตังค์อ่ะเวลาเราไปไหนอ่ะเราต้องพกติดตัวถูกไหมอย่างเช่นเวลาที่เราจะไป สมมุติว่าไปรังสิตไป คลองสองอย่างเงี้ยเราไปที่พักเราจะรู้ไหมว่าที่นั่นน่ะเขาเปิดจองพักกี่ บาท ห้องละกี่บาทกี่คืนกี่วันอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเสิร์ชหาข้อมูลนะครับนะ คือเงินน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่า เวลาเราจะได้อะไรมาเนี่ยอย่างเวลาเราจะไปซื้อขนมเนี่ยเราก็ต้องไปนี่ไปซื้อเขามาถูกไหมนะครับไปซื้อเขามา ก็คือจ่ายตังเข้าไป5 บาท10 บาทแล้วแต่ นะครับ ใครไม่รู้เบิ้ล นะครับ นะช่างมันนะครับโอเคเข้าสู่ถกประเด็นนะครับถกประเด็น EP นี้เนี่ยก็จะเสริมต่อจากเมื่อวานนะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่2นะครับแต่ประเด็นของคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่หลายคนเรียกว่า เฮี้ยตู่อย่างเงี้ยนะครับขออภัยในคำหยาบเพราะว่ามันมีคนเรียกอย่างนี้จริงๆนะครับเขาลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่าพอแล้วไม่ยุ่งการเมืองนู่นนี่นั่นแต่เหมือนเขาจะเป็นรักษาการแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้พิธา ไม่ผ่านโหวตจริงๆอาจจะยอมถอยให้พรรคเพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาล นะครับอีกเรื่องนึงนะครับเมื่อวานผมลืมนะครับเรื่องสวนะครับตอนนี้เนี่ยมันมีสวฮุกควยกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะเอาผิดประชาชนอย่างเรานะครับหลายหลายหลายท่านยังไม่ทราบเอ้าพี่เขาแจ้งความทำไมแจ้งความเพราะอะไรรู้ปะ ไปล้อเลียนบูลลี่นะครับเมียน้อยสวธุรกิจสว คือจะบอกว่า ไอ้สิ่งที่มึงทำสวแค่กลุ่มหนึ่งนะไม่ใช่ทุกคนนะครับมึงทำเกินไปไอ้เหี้ยประชาชนเขามีแค่มือเปล่าแต่มึงมีหลักฐาน มึงมีกระดาษไอ้เหี้ยมึงสามารถปริ้นรูปปริ้นอะไรกูมีแค่มือเปล่า กูจะเอาอะไรไปสู้พวกมึงเหมือนตอนที่ชุมนุมอ่ะตำรวจมีโล่มีปืนยิงแก๊สน้ำตามีรถฉีดน้ำพวกกูมีแค่มือเปล่ากับสิ่งของเที่ยวปลาได้เท่านั้นเองกูจะเอาอะไรไปสู้ คนเนี่ยประชาชนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งกี่ศพกี่รายเพราะพวกมึงเพราะพวกทหารเหี้ยๆตำรวจเหี้ยๆมามากกี่คนแล้วกี่หลายชาติกี่หลายปีแล้ว นะครับ ฝากถึงสวนะครับมึงควรเคารพเสียงประชาชนบ้าง แต่ก็มีสวบางกลุ่มที่เข้าใจประชาชนและก็โหวตให้พิธาเป็นนายกโหวตให้พิธาเป็นนายกเนี่ยสวเนี่ยแค่13คนนอกนั้นไม่โหวตครับผม อีกอย่างหนึ่งกกต.คุกควยนะครับมันเล่นงานพิธามีสวท่านหนึ่งแจ้งความแล้วสุดยอดมากนะครับแจ้งความจับ7คนที่กลั่นแกล้งพิธาไม่ให้เป็นนายกก็คือคนที่อยู่ในกกต.กรรมการการเลือกตั้งคุกควยเนี่ยนะครับ ขอบคุณฮะสวท่านนี้ที่เข้าใจประชาชนขอขอบคุณมากนะครับ ก็ใช่ว่าสวทุกคนเนี่ยจะไม่ จะพูดว่าไงดีวะคือส่วนหนึ่งอะโหวตให้พิธาอีกส่วนหนึ่งมันไม่โหวตเลยงดออกเสียงพ่อมึงอะนะครับมึงเก็บปากไว้อมเหรียญอมข้าวเหอะถ้ามึงจะทำอย่างนั้นน่ะมึงบอกว่างดออกเสียงฉันไม่อยากยุ่งการเมืองควยเหอะไอ้เหี้ยและปี62กูเห็นมึงยกมือแวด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  ยกหาพ่อมึงเหรอ แหมประยุทธ์ ใจประยุทธ์อยู่ต่อไหมยกมือแหมพอพิธากูจะเป็นนายกฉันไม่ยุ่งการเมืองสายกลางกลางควยแม่มึงดีสัตว์ จังไรเหี้ยแค่สวบางคนในสัตว์ที่เป็นอย่างเงี้ย นะครับสวคู่ควยอะควยแม่งสัตว์ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะท่านผู้ชมนะครับคือเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมืองได้มันไม่ผิดหรอกแต่มันผิดไอ้สวที่ไปแจ้งความจับประชาชนอย่างเรา แบบนี้เขาเรียกว่าอันธพาลหรือเปล่าครับ มึงคิดส้นตีนอะไรกันอยู่สวมึงไม่เคารพพวกกูเลย ไปประมาณ 10-20 คนมั้งไม่แน่ใจนะครับแหมหน้าแต่ละคน บางคนก็ยิ้ม บางคนก็ เฉยเฉยเฉยพ่อมึงสัตว์แหมกูรู้ลึกๆในใจพวกมึงอ่ะอยากให้ประชาชนติดคุกกูเข้าใจ ไอ้เหี้ยอย่างคนที่ติดคุกอ่ะเพราะม.1-2 กี่คนแล้วไอ้เหี้ยเป็นหลายสิบคน ไอ้สัตว์ตั้งแต่ชุมนุมปี 63-64 ที่เอาปืนยิงแก๊สมายิงใส่ประชาชนพี่น้องพวกกูอ่ะ ไอ้เหี้ยและรถฉีดน้ำอีกไอ้เหี้ยมันมีแก๊สบางคนตาบอดถึงขั้นเสียชีวิตไปก็มี บางคนโดนยิงตรงเนี้ย มีพี่คนหนึ่งโดนยิงตรงเนี้ยตาบอดแล้วก็โดนตรงท้องเนี่ยไอ้เหี้ยเขาเกือบตายนั่นแหละ กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอครับไอ้สวพวกนี้ด้วยนะครับมันแจ้งความจับประชาชนอย่างเรามันก็ต้องได้รับกรรมที่มันทำกับพวกเรานะครับกฎหมายอาจไม่ยุติธรรมนะแต่กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอครับ เดี๋ยวก็รู้ตายไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ได้แช่งนะแต่พูดให้ฟังให้เข้าใจนะครับ คือจะบอกว่าบางทีอ่ะพวกมึงจะให้กูเลือกตั้งทำไม ฮะไอ้เหี้ย4 ปีแล้วไม่เลือกตั้งไอ้สัตว์มึงมาเลือกตั้งปี66แล้วมึงให้พวกกูเลือกเพื่ออะไรวะถามจริง ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะบรรยายคำไหนอ่ะกูไปโหวตของกูมาแล้วกูได้นายกที่กูต้องการแล้วมันไปติดปัญหาเหี้ยตรงสวเนี่ย ติดตรงกกต.กูควยที่นับคะแนนไม่เสร็จสักทีไอ้ชิบหาย เป็นเหี้ยอะไรกันวะแต่มันก็มีกกต.บางกลุ่มที่ชอบพิธานะครับ ไม่ใช่ทุกคนแต่แค่บางคน นะครับ เหมือนตำรวจอะอย่างที่ผมเคยพูดไปเนาะปี63-64เนี่ยนะครับที่เขาชุมนุมเนี่ย คือตำรวจบางคนอะที่เขาถือโล่อะเขาไม่ได้อยากถือเลยผมพูดจริงผมพูดแทนความรู้สึกได้เลยนะพี่ๆบางคนน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าคนแก่ที่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้อยากถือเลยแต่หัวหน้าก็คือนายสั่งมาเขาเลยต้องทำตามไม่งั้นเดี๋ยวเราไล่ออก คนที่เขายิงปืนแก๊สเนี่ยนะครับไอ้ รถฉีดน้ำเนี่ยผมว่ามันต้องมีจูงใจแต่คนที่เขาไม่ได้ตั้งใจยิงล่ะเขาทำไปเพื่อหน้าที่อ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าประชาชนนะ ผมเข้าใจนะ ตำรวจดีๆก็มีแต่มีน้อยตำรวจเหี้ยมีเยอะ นะครับนี่แหละที่สิ่งที่จะพูดนะครับนี่คือประเทศกูมีนะครับมีแม่งทุกอย่างกฎหมายแม่งยืดได้เท่าแขนลูฟี่อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่โทษยิ่งกว่าแขนลูฟี่ซะอีก เพลงประเทศกูมีเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วในประเทศกูมีเนี่ยมันมีเนื้อหาที่ตรงมากนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังผมแนะนำให้ไปฟังนะครับชื่อเพลงว่าประเทศกูมีนะครับถ้าใน YouTube เนี่ยมันจะไม่ขึ้นหรอกนะครับ ลองกดค้นหาไปเลยมันขึ้นให้อันแรกมันจะมีท่อนที่ขึ้นว่า พวกคุณแม่งรู้เว้ยว่าประเทศเหี้ยนี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวพวกผมทั้งหมดจะเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยมันจะขึ้นท่อนอย่างนี้ประเทศที่เสือดำจุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะครับร้องประมาณ 8-9 คนนะครับแล้วเขาเนี่ยพื้นหลังเนี่ยมันเป็นคนลุมล้อมนะครับเป็นภาพที่มีคนเนี่ยเสียชีวิตจาก ผูกคอนะครับแล้วก็มีคน <coughs> หนึ่งที่ เอาโต๊ะมาตี คือกูไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยคนเขาผูกคอตายมึงเอาโต๊ะไปตีทำเหี้ยอะไร ชิบหายมันมีจริงๆนะครับลองดูไปเรื่อยๆนะครับแบบ คนที่ยืนล้อมรอบมันจะแบบเฮ้เฮ้แล้วแบบว่าแบบคนที่เขาอ่ะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรเอาเก้าอี้มาตีคนที่ผูกคอตายตีปังปังปังอย่างเงี้ย มันไม่สมควรไอ้เหี้ยมึงคิดว่าการที่เอาเก้าอี้มาตีอ่ะเหมือนมึงซ้ำเติมเขาอ่ะไอ้เหี้ยเขาตายไปแล้วเขาผูกคอตายไปแล้ว มึงก็ยังเอาโต๊ะมาฟาดใส่เขาอีกจังไรปะล่ะคนเราอ่ะ ไอ้เหี้ยมันหลายปีแล้วเรื่องเนี้ย นะครับ มันตั้งแต่6ตุลาหรือ14ตุลาแล้วไอ้เหี้ย14พฤษภา16พฤษภาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้จำได้แค่6ตุลา14ตุลา16ตุลานี่แหละ นะครับ อยากจะบอกว่า คือผมยอมรับนะว่าผมไปเลือกตั้งครั้งแรก คือผมก็อยากให้ประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงผมไม่อยากให้ไปในทางที่แย่ลง นะครับ ก็ฝากไว้คิดและกัน นะครับ เรื่องที่1ผ่านนะครับแม่ยาวเลย นะครับ เรื่องที่2นะครับต่อจากคลิปของรถเรือ112ที่ผมพูดว่าดราม่าเก้าอี้รถไฟที่สถานีกรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับ ก็คือมันเป็นรูปทรงม้านะครับ ตรงกลางคือมันเป็นแบบวงกลมแล้วก็มีตรงกลางนะครับแค่นี้พวกมึงก็ดราม่าเพื่อ อะไรวะกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ยเขามาบริการให้มึงเข้ามาให้มึงนั่งก็ดีเท่าไหร่แล้ว และหลังจากนั้นหลังจากที่ประชาชนชาวต่างชาติมานั่งสยบดราม่าทันทีครับไม่มีดราม่าต่อเลยหยุดแค่นั้น นะครับโอเคเรื่องที่2ผ่านแหมเรื่องที่2แป๊บเดียวเองเรื่องที่3นะครับวันนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยหลายประเทศเนี่ยเอ้ยโทษ หลายจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยก็มีฝนตกหนักอย่างระนองที่ผมดูข่าวเนี่ยตก24ชั่วโมงอ่ะท่านผู้ชมเท่ากับตก1วันเต็มๆนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยต้องขนาดไหนอ่ะตก1วันเต็มๆอ่ะไอ้เหี้ยเท่าคนที่อยู่ห้องอ่ะแบบโรงแรมอ่ะสบาย มีราวตากผ้าแบบในร่มอ่ะแต่คนที่เขาแบบว่าเป็นบ้านของตัวเองอ่ะราวอยู่ข้างนอกอ่ะไอ้เหี้ยเวลาจะซักผ้าแม่งก็ต้องเอามาตากข้างในอ่ะพอแดดออกก็ค่อยเอาไปตากข้างนอก ตอนนี้เนี่ยระนองเนี่ยน้ำท่วมนะครับแต่ก็บางพื้นที่เนี่ยก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับบางพื้นที่ก็เพิ่ม นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวระนองที่ต่อสู้นะครับขอให้ผ่านวิกฤตไปด้วยดีนะครับเหมือนปีไหนวะ61หรือ62นี่แหละที่น้ำท่วมภาคใต้อ่ะ โหสงสารมาก นะครับ คือ ระนองเนี่ยมันก็อยู่ติดเกาะแหละนะครับพวกเกาะ ที่แบบติดทะเลอ่ะ ยิ่งภาคใต้ยิ่งแล้วใหญ่ภาคใต้เนี่ยเชื่อไหมมีแค่ฝนกับร้อน ภาคอื่นๆน่ะที่ไม่ใช่ภาคใต้มีทั้งฝนร้อนหนาวเว้ย ภาคกลางบ้านที่ผมอยู่เนี่ยนครสวรรค์เนี่ยก็มีทั้ง3ฤดูเลยร้อนฝนหนาว นะครับ โอเคตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า นะครับก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาเกาะติดกันนะครับว่าถ้าพิธาไม่ผ่านรอบ2หรือว่าพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญ รับคำวินิจฉัยถกนะครับแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส เรียบร้อย นะครับพิธาเดินออกมาทันที นะครับไอ้เหี้ยเขาก็เป็นคนนะเว้ยคือพวกกูอ่ะ14ล้านคนน่ะ กูอ่ะอยากให้เขาเป็นนายกแต่พวกมึงอ่ะไม่ให้เขาเป็นนายกมึงไม่ชอบมึงก็อยู่เฉยๆได้ปะสว กูถามมึงแค่นี้แล้วก็ประชาชนไอ้พวกสลิ่มที่ไม่ชอบพิธากูแนะนำว่าให้พวกมึงอยู่เฉยๆดีกว่าไม่มีใครด่าพวกมึงพิการ แค่นี้เองสำหรับกู กูชอบพวกมึงไม่ชอบก็เรื่องของมึงนั่นเป็นปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของพวกกู นะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะรอดูกันว่า ถ้าเกิดว่าพิธาไม่ผ่านจะมีการลงถนนอีกไหมอย่างเช่นกลุ่มทะลุฟ้าแนวร่วมธรรมศาสตร์ประชาไทยแล้วก็กลุ่มที่นำโดย นายทนายอานนท์นะครับจะรวมตัวกันอีกไหมเมื่อวันที่16เนี่ยไปคาร์ม็อบนะครับมันมีประเด็นเกิดขึ้นอ่ะวันนี้ผมแถมมันมีประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่าตำรวจจราจรเนี่ยมีสติกเกอร์แปะเป็นรูปแมวส้มแล้วก็รูป อะไรอีกอะนะครับมันมีรูปแมวส้มซึ่งความจริงอะมันไม่ใช่นะครับมันเป็นประชาชนนี่แหละที่ไปคาร์ม็อบได้เอามาแปะ นะครับ เขาเป็นตำรวจจราจรนะฮะ ก็นี่แหละฮะสิ่งที่จะพูดวันนี้นะครับอาจจะมีคำพูดที่รุนแรงไม่สุภาพก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับโอเควันนี้ก็คงล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าถ้าพิธาไม่ผ่านจะ ให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะตั้งรัฐบาลนะครับถ้าเกิดว่าผ่านมันจะมีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้นักวิชาการเนี่ยวิเคราะห์กันไปต่างๆนาว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ผ่านและยอมพิธายอมให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล โอเค เรามารอดูกันนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับโอเคตอนนี้ สองทุ่มสิบเจ็ด นะครับโอเควันนี้ก็ล่ำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าพิธาไม่ผ่านพรุ่งนี้เจอกัน นะครับเวลาเดิมนะครับถกประเด็นเนี่ยจะเริ่มถ่ายประมาณ สองทุ่ม ก็คือบางวันเนี่ยหลังจากที่109ออกไปแล้วนะครับ นะโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันว่าพิธาที่เป็นที่รักของประชาชนจะผ่านด่านสวไปได้หรือไม่บ๊ายบาย